แม่ชีนะชีพราหมณ์
ครับชีครับ
แกมาพอดีแกก็เลยแกดูให้เขาแหละพอดีแกไปเห็น
ครับ
แกเห็นว่าเอ้าทำไมไปวัวกระทิงเขาคู่มันจะมีฝั่งละสองเขาในคู่กันเลย
อืม อา
แกก็สงสัยหลวงพ่อวัวกระทิงมันมาจากไหนวะท่านก็ โอ้เขาส่งมาเนี่ยเดี๋ยวมันเจอกู
อืม
เดี๋ยวจัดการมันเลยวะ
ครับ
จึงเอาเสือไปสู้มันดิ
อืม
กัดมันเลย
บอกแม่ชีให้
บอกแม่ชีเลย
เสือไปสู้
แม่ชีก็เจ้าค่ะ
ครับ
พอไปกัด สักพักแม่ชีแกหลับตานะ
ครับ
ลืมตามาหลวงพ่อเจ้าค่ะมันกัดเสืออยู่ตรงป่ามะขามเทศนู่นไง
อ้อเสือ
มันกินเลย
จริงๆเห็นพี่วันนั้นเห็นพี่ถามผมที่ผมถามไปเมื่อวานที่เรื่องปอบเลยนะที่เสือปราบมีอะไรนะ
อ๋อ
อยากจะทราบเรื่องนั้นอะ
ที่ว่า มีคน เป็นพวกมีเวทมนต์น่ะ
อาเวทมนต์
ก็ทำของมาจะเหมือนจะลองของหลวงพ่อ
อืมอันนี้คือคนที่จะมาลองของกับหลวงพ่อแล้ว
ใช่ ใช่มีผมเคยถามท่านตรงๆว่าหลวงพ่ออยู่เนี่ย
อยู่
มีคนเคยมาลองของไหม
อา
ท่านมีเยอะ
อืม
พระด้วยกันน่ะ
พระด้วยกันด้วย
พระด้วยกันด้วย
โอ้โฮ
แล้วก็ เนี่ยที่เคสเนี่ย ท่านบอกว่ามันเคยทำมารอบมาวนในวัดแต่เข้าไม่ได้
ครับ
มันมาสอดแนมดูพอดีวันนั้นแม่ชีนะชีพราหมณ์
ครับชีครับ
แกมาพอดีแกก็เลยแกดูให้เขาแหละพอดีแกไปเห็น
ครับ
แกเห็นว่าเอ้าทำไมไปวัวกระทิงเขาคู่มันจะมีฝั่งละสองเขาในคู่กันเลย
อืม อา
แกก็สงสัยหลวงพ่อวัวกระทิงมันมาจากไหนวะท่านก็ โอ้เขาส่งมาเนี่ยเดี๋ยวมันเจอกู
อืม
เดี๋ยวจัดการมันเลยวะ
ครับ
จึงเอาเสือไปสู้มันดิ
อืม
กัดมันเลย
บอกแม่ชีให้
บอกแม่ชีเลย
เสือไปสู้
แม่ชีก็เจ้าค่ะ
ครับ
พอไปกัด สักพักแม่ชีแกหลับตานะ
ครับ
ลืมตามาหลวงพ่อเจ้าค่ะมันกัดเสืออยู่ตรงป่ามะขามเทศนู่นไง
อ้อเสือ
มันกินเลยนะ
กินเสือเข้าไป
กินมันกิน นี่ไงกินวัวกระทิง
อากินอืม
เสือกินวัวกระทิงไง
อาอันอยู่แล้วคือนักล่าก็กินอยู่แล้ว
นักล่าใช่มันฉีกเนื้อกินเลย
อา อ๋อครับ
แล้วพลังมันโอ้โหมันยืนเบ่งพลัง
อืม
เราก็ฟังเขาเราไม่รู้เนาะ
อาครับ
เราไม่เห็น
ครับก็คือท่านหลับตาคุยแม่ชีหลับตาก็หลวงพ่อก็พูดไป
เห็นท่านใช่ถ้าว่ามีอะไรท่านจะบอก มึงมัดมันเลย เอาฝ่ามือกูตบมันเลย
อืม อืมอืม
แล้วก็ตีนกูทืบมันเลยแต่ว่าเจอพวกผีที่มันไม่ยอมอ่ะ
อืม ก้าวร้าว
ใช่ใช่
อืม
แล้วถ้าแรงสุดคือมึงบอกพนักงานลากมันลงไปนรกเลยท่านสื่อถึงพนักงาน
ละ โอ้โฮ
นรกด้วยไง
อย่างยมทูตหรืออะไร
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ถึงนั่นเลย
ลากลงไปในนรกเลย
โลกลากลงเลย
โอ้โฮ โหดโหดมาก
แล้ว นี่ที่ไม่ไกลนี่ไม่กี่วันเอง ไปนาเป็นนาข้าวเขาเนี่ย
อา
เป็นกระท่อมเนาะ
ครับ
ไปมาแล้วเขาป่วยท่านก็หลับตาดูโอ้ที่ตรงนั้นเลี้ยง ไปโอ้โหรถเข้าไม่ถึงเนาะ เป็นทางยากแบบนี้แหละ
ครับ
นั่ง สำล้อซาเล้งเข้าไปเลย
อืม
ท่าน
ไปได้ไปโอ้โฮนั่งลำบากเข้าไปข้างในเลย
ใช่ผมก็เดินตาม
ครับ ครับ
ไปท่านไปนั่งดูโอ้โห
อา
ดูข้างหลังจะเป็นบ่อใหญ่
อา
เล็กกว่านี้
ครับ
เป็นพายน้ำอยู่ไง
อืม
มันไม่ยอมไปไล่ไหนก็ไม่ไป
ครับ
แต่ท่านบอกตบมันลงไปข้างล่างเลย
<chuckles>
ตบไปลงไปในโลกเลย อย่าให้มันขึ้นมา
โอ้โฮ
แต่มันจะขอดีๆถ้าว่าทำบุญไปให้
ครับ ครับ
ส่งไปเกิดถ้าว่าตนไหนยอมไปดีท่านก็ส่งไปนะ
ครับ ครับ
ก็ที่ไปกรุงเทพเขาบอกว่าผมจะไปได้ไงผมไม่ได้ทำบุญเลยคนที่ตายนะ
อืม ครับ
นั่นแหละมึงจะไปไหมกูจะทำให้
อืม
ส่งให้ มันสามารถพลิกได้ไง
เปลี่ยนได้
เห็นได้แต่ว่าไปรับกรรมก่อนรับกรรมที่ทำมาแล้ว
รับกรรม
รับกรรม
วิบากกรรม
วิบากกรรม
อืม
พอนั้นก็ไปเกิดได้
ก็ไปเกิดได้อืม
มันแต่ท่านจะไม่ยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวร
ถ้ารู้ว่าสิ่งนี้กับคนคนเนี้ยเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรคือท่านจะไม่
ท่านใช่
แตะเลย
อย่างมากก็แค่ให้เขาถอยไปก่อน
อ๋อ
ถอยไปแล้วคุณต้องทำบุญให้เขานะ
อืม
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
ถ้าอะไรที่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรคือหลวงพ่อช่วยได้
ท่านใช่ท่านจะถามว่าถ้าว่าสิ่งในเหมือนที่เหมือนบ้านหลังนี้จะมีสิ่งดีกับสิ่งไม่ดี
อ๋อ ครับ ครับ
ท่านจะถามว่าจะเอาออกไหม ว่าถ้าว่าสิ่งดีก็
อืม
อยู่ให้อยู่
ครับ
สิ่งไม่ดีก็เอาออกไป
ครับ
ท่านก็ยังอยู่สิ่งดีก็เหมือนเขาอยู่มานานเขาขออยู่แต่เขา
อืม เหมือนอยู่ไม่มีพิษมีภัยอยู่แล้วดี
ใช่เขาช่วยด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าว่ามาแล้วทำให้เจ็บป่วยด้วย
ครับ
เอามันออกไปท่านบอก
อืม
เคสหนักก็เยอะแหละ
เยอะ
ขอลุงลุงยังไงอำเภอด่านต้นน่ะ
ครับ
ลุงเมื่อก่อนเคยเมากินเหล้า
อาครับ
แล้วหลานแกก็ทำกับข้าวแล้วไม่ให้กินดี
ครับ
พอแกตายเลยเมื่อ ทำให้หลานเจ็บป่วย
อ้าว ทำไมล่ะ <chuckles>
อยากกินเหล้าอยากกินไก่ต้ม
ก็เลยทำให้คนในบ้านป่วย
ใช่หลานคนที่ว่าดูแลแกเลย
ครับ
แกให้ข่าวดูว่า
อาไม่ขาว
มันอยากได้อะไรมันอยากกินเหล้าเจ้าค่ะแล้วก็ไก่ต้ม
อืม
เองกลับไปนะไปต้มเลยแล้วเล่าให้มันเลย
อืม
ถ้าอะไรให้มันกินไป
อืม
แล้วส่งมันลงนรกเลย
อ้าวทำไม
ตายมันยังไม่นึกอยากทำบุญยังห่วงกินเหล้าอีก
อ๋อ <chuckles> ก็เลยพาลงเลย
ลงเลย
โอ้โฮ จบเลยลุง
แต่ว่าให้มันกินอิ่มก่อน
อ๋อเหมือนหลอกให้ตายใจ
ไม่บอกมันแหละกินให้อิ่มเลย
หรือว่าให้กินเลย อ๋อ
สบายใจ
แล้วก็ลากลงเลย
อยากลงเลย
<chuckles> แล้วจะรู้ตัวไหมเนี่ย <chuckles>
ก็น่าจะรู้แหละ
อืมอ้าวแล้วปู่ท้าวพุทธิปักษาน้าเคยบนเคยขอไหมหรือเคย มีประสบการณ์ไหม
ไม่เคยแต่ว่าจะมีญาติโยมเขาเคยมาขอ
อืม
เคยมาขอสอบเข้างานหรือสอบเรียน
อ๋อขอเกี่ยวกับงาน
การเรียนการ
อ๋อ
งานไง
ครับ
มีน้องอายุประมาณ40 45 ปีนะ
ครับ
ก็หางานไม่ได้นะ ก็มาบนไอ้ไข่
บนไข่
99 19
99 ฟอง
99 ฟองไข่ต้ม99 ฟองแล้วก็มีมะพร้าว9
ครับ
ลูก
มะพร้าว9 ลูกอืม
ใช่ก็สอบนะได้อันดับหนึ่งเลยหัวตารางมาเลย
เฮ้ย ได้เลย
เรื่องการเงินซะด้วย
อ๋อโอ้ดีจังอะ
เขาก็มาบน ไอ้ ท้าวผู้พิพากษาท่านไม่ค่อยแบบอะไรเรื่องอะไรมากไม่เยอะแต่เราแค่มา
อืม
ถวายก่อนก็ได้
ถวายก่อนก็ได้
ถวายก่อนก็ดีท่านจะได้
อืม ให้ก่อน
อิ่ม ให้ก่อน อิ่มหนำสำราญค่อยขอดีกว่า
ค่อยขอดีกว่า อ๋อ โอเค
เพราะท่านชอบนะ มะพร้าวท่านชอบน้ำมะพร้าว
อืม ชอบมะพร้าว
ใช่หลวงพ่อท่านก็ยังชอบเลยนะ
อะไร <chuckles> หลวงพ่อท่านก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ หลวงพ่อท่านก็ชอบ
อ๋อชอบน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวชอบมากเลยแหละ
พี่ชอบน้ำมะพร้าวไหม
ก็ไม่เท่าไหร่
<laughs> วันนี้ผม
ขนาดเมื่อก่อนผมกินเหล้าเมาเลยนะ
ครับ ครับ
อยู่พอมาอยู่กับหลวงพ่อก็ไม่กินเลย
อืมกินไม่ได้หลวงพ่อบ่นเปล่า
ไปไม่กินไม่กินไม่หิวเลย
เหรอ
ไปไหนก็ไปกับท่าน
แต่ก่อนแสดงว่ากินตลอดเลยติดเลย
กินเกือบทุกวันเพราะว่า ไอ้เราอยู่ตรงนี้ไงสังคม
ครับครับ
เมื่อก่อนเคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไง
ครับ
ก็ลาออกมาเขาขอ
อืม อืม
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งตำบลเขาขอให้ลงสท
ครับ
ก็ได้ที่หนึ่ง
อื้อฮือ
ลงมี23คนได้ที่หนึ่งอันดับหนึ่งเลย
เอออันนี้ได้ขอไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่ขออะไรเลย
ได้เลย
ก็ได้ก่อนที่หลวงพ่อจะมาอยู่นะ
อ๋อท่านปู่กว่าจะมาอยู่เราได้ก่อน
แต่ว่าท่านปู่ทรงกฎท่านอยู่นี่มาก่อน
ครับ อยู่ในบ่อ
ใช่พญานาคองค์ดำไง ทรงกฎ
อืม
ท่านอยู่เมื่อก่อนไม่มีบ่อเป็นวิ่งนาตรงเนี้ย
ครับ ครับ
แต่ท่านอยู่ท่าน หลวงพ่อท่านอยู่ในนี้นานแล้วลึกอยู่มาไม่รู้
อยู่ก่อนหลวงพ่อก่อนที่จะมีน้ำอีก
อยู่ก่อนใช่แต่เขาขึ้นมาไม่ได้
อืม อา
พอหลวงพ่อมาก็ขอขึ้นหลวงพ่อก็
อัญเชิญ
เชิญขึ้นมาเลย
อ๋อหลวงพ่อเชิญขึ้นมา แสดงว่าท่านอยู่บนนี่มาก่อนแล้ว
อยู่มานานแล้วแต่ไม่มีใครรู้ไง
ไม่มีใครรู้
องค์ดำที่เป็น
ใช่องค์ดำ
องค์ดำตรงนั้นใช่ไหมที่เพิ่งขึ้นมา
ใช่ใช่ องค์ดำปู่ ใหญ่นั่นแหละท่านก็เคี้ยวหมาก
อืม
หมากด้วยองค์ดำแกชอบหมากเหมือนกัน แกบอก เขาเคยถวายนะหมากที่เขาซื้อมานะ มันฝ่อๆไม่มีอะไรข้างในไง
อืม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ท่านบอกอยากได้หมากที่ว่าพันมาเองไงแล้วคนแก่เขากินไม่หมากที่
บุหรี่ หมาก
หมากใบพลูพันไงพันใช่ใช่แบบแน่นๆสักหน่อย
อ๋อพันๆอาๆๆ
นั่นไม่มีอะไรข้างในไงที่ว่าซื้อเข้ามามันบอกไม่อร่อย
อืม ก็ต้องดูอีกเวลาถวายก็ต้องดูว่าไส้ในแน่นไหม
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โฮ
ผมเคยถวายเหมือนกันแหละ
ครับ
แต่ผมดวงไม่ค่อยดีครับ
อืมดวงดีแล้วผมว่ามีวาสนาแล้วล่ะได้ขับรถหลวงพ่อ
ขนาด ก็ขับรถท่าน มันออก31นะผม วันนั้นลงเฟซไป
ครับ
นายกเทศบาลแกซื้อ15ใบมั้ง
15 ใบ
31 ใช่แล้วคนอื่นก็ซื้อกัน
ครับ
พอออกมาครับนะหลวงพ่อถาม
ครับ
เฮ้ยชิน แกถูกหวยไหมไม่ถูกครับไอ้ห่านะ
<chuckles> แสดงว่าหลวงพ่อเกริ่นมาแล้ว
ไม่เก๊
<laughs> หรือว่า
คิดว่า
คือเราซื้อ
ใครคนขับไงก็ต้องถูก
อืม
แล้วนายกก็โทรมาอีก
ครับ
นายกถามเฮ้ยแกถูกหวยไหม ไม่ถูกครับ
<laughs>
นายกแกถูกแกบอกว่า นายกไม่บอกแค่ไม่บอกนะกี่ใบไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกด้วย
โอ้โห
ใครก็คิดว่าถูกเพราะว่าคนขับเนาะ
อืม อยู่ด้วยกันอยู่ใกล้ชิดน่าจะซื้อ
ขับ ประจำเลยแหละขับไปไหนมาไหน
อืมครับ
แต่ดวงไม่ได้ไง
อืม อืมแต่ฝากพี่อุเทนไว้ด้วย ขับรถหลวงพ่อถ้าใครนิมนต์หลวงพ่อไปก็เจอพี่ขับแน่นอน
ครับ ครับแน่นอน
<laughs>
ไม่มีนะ
เอ้า
มีพยาบาลนะเขามาบนถูกหวยเขาอะไรสักกี่ฟองเนาะ 9,000 นะ
บนหลวงพ่อหรือบนท่านปู่
บนนี่บน แม่ศรีจันทรา
แม่ศรีจันทรา
โอ้โหถูกไม่รู้กี่แสน
เฮ้ย
99เอ้ย
1,900
1,000 ฟอง
1,000 99 999
999
999 ฟอง
999 ใช่ แจกโอ้โหคุณแล้วก็ไปแจกนู่นอีก โรงพยาบาล
ออกจากโรงพยาบาลอีก
แจกโรงพยาบาลอีกมันเยอะไปไง
ถูกเท่าไหร่เนี่ย
โอ้หลายแสนเขาบอกหลายแสนเลยนะ
โอ้โห โอ้ยตายแล้วอย่างงี้ขอหลวงพ่อโสธรนี่ต้องเบี้ยวมานี่แล้วเนี่ย <chuckles> หลวงพ่อโสธรนี่คลองอยู่
ก็ ถูกกันเยอะนะบ่อยมันที่พวกไอ้มาจากพระทองคำนะ
ครับ
เขามาท่านบอกเขาไปกราบข้างบนนะ
อืม
ท่านบอกนู่นลงไปทาแป้งขอต้นไม้ตายที่วางอยู่ตรงนั้นแหละ
ต้นไม้ตาย
ที่บานนั่นแหละที่รอยตัดลงนะ
ครับ
เขาทาแป้งตรงรอยตัดโอ้โหเหมือนเขียนไว้เลย3 ตัว
อืม
บางคนก็2 ตัว
ครับ
ผมไปดูมันอยู่ตรงไหนไม่เห็นมีเลย ก็ไปซื้อก็ถูก
<laughs> เขาก็ถูก
อีก
โอ้โห คนดวงจะถูกจริง
ก็มากราบหลวงพ่อเขากลับไปเห็นรถลงข้างทางเขาซื้อถูก
อืม พี่เคยสงสัยไหมว่าต้นไม้รอบวัดมีจีวรพันอยู่
ไม่สงสัยหรอก
เหรอ
ว่าพันได้เอง
เอ้า
ฮะคนพันพี่เป็นคนพันเหรอ
ใช่
เฮ้ย
หลวงพ่อให้ไปพัน
อ๋อหลวงพ่อให้ไปพันเหรอ
ใช่
ทำไมต้องพันด้วยอะคะ
เหมือนที่ถ้าตรงเนี้ยจะ มีคนอยู่นะมีเจ้าของเขาอยู่
อ๋อครับ
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงโน้นเนี่ยมีเจ้าของอยู่
เนินนี้ใช่ไหม
เนี่ยใช่ตรงเนี้ยจะมีเจ้าของอยู่
อ๋อเนินนี้อ๋อ
ท่านบอก
พี่รู้ไหมว่าก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว ผมฝัน
เนี่ย
เรือนเนี้ย
ใช่เดือนนี้แหละเขาอยู่ตรงเนี้ย
แต่ผมไม่ได้ฝันเกี่ยวกับตรงนั้นนะแต่ผมฝันเจอปอบ3ตนอยู่เนี่ย
แต่
ผมก็ไม่รู้คืออะไร
มันอ้อมมันอยู่มันเข้าไม่ได้ไงไปอยู่แถวนี้
อ๋อเหรอ
แต่อยู่แถวนี้เหรอคะ
ไม่รู้อะ
มันจะมีเยอะทีนี้ท่านบอกเยอะเลย
ก็ถามแม่ชีพราหมณ์เขาบอกว่าเพิ่งจับปอบมาผมก็เลยอ๋ออะไรเนี่ย
นี่ก็สะดุ้งเลย
ตกใจ
เอาไม่ใช่มันอยู่นู่นจับมาไว้วัด
เออเห็นไม่
เพราะว่ามันอยู่นู่นมันทำร้ายคนไงมาอยู่วัดทำไมใครไม่ได้ให้มันฟังพระสวดมนต์ท่านบอก
อ๋อจับมาฟังไง
พอมันฟัง มันรู้เรื่องอะไรดีค่อยส่งไปเกิด ท่านบอกไง
อืมพูดง่ายๆคือนั่งฟังสวดมนต์ปรับภพภูมิเพื่อจะไปอีก
ใช่ เยอะแยะท่านตรงไหนไม่ดีท่านเขาก็
เก็บหมด
ให้มันมาไอ้ อยู่ในล้อรถมา
เออ
จากที่อื่น
อืม
มา ขนาดกุมารนะ
ครับ
กุมารที่ว่าเจอมัน
กุมาร อา
ซนจนชาวบ้านเขาบอกโอ้โหเสียงที่ เล่นซนตกแตกอะไรสาเซ
ครับ
ก็บอกเอาไปวัดเลยพอไอ้คิงบอกมันไปถึงวัดแล้วเจ้าค่ะว่าไอ้ดำถามมันใหญ่เลยไอ้นี่ชักประวัติว่าไอ้ดำมันอยู่นี่นานไง
ครับ
มันอยู่เก่าแก่นี่ไอ้ดำกุมารน่ะ
กุมารดำนี่อยู่ที่นี่
ที่นี่อยู่ต้นสเกตรงนู้น
อ๋อต้นข้างใน
อยู่ที่ต้นไม้
ใช่ก็
อยู่ในต้นไม้เลยเหรอ
ใช่มันอยู่นี่แหละ
อา
ลูกชายคนเล็กเคยเห็นไง
ครับ
ฝัน
อา
อ๋อ
ว่ามีเด็กไปชวนเล่นอยู่หลังบ้าน
ครับ
แล้วไปโรงเรียนนะ เล่นชิงช้ามันก็เล่นด้วยกันก็คุยกันเพื่อนถามคุยกับใครวะไม่มีอะไรไม่ได้บอกเขาไง
ครับ เอาไม่บอกใคร
ก็เลยมาถามหลวงพ่อ
ครับ
แล้วก็เอ๊ะไอ้คิงดูดิป่ะว่ากุมารอะไรวะไอ้คิงดูโอ้ไอ้ดำเจ้าค่ะ
<chuckles>
โอ้โหมันไปถึงนู่นเลยแล้ว
<laughs> โอ้โหไปซะไกล
<laughs>
ก็เลยท่านบอกว่าไอ้มันชื่อไอ้เปานะ
อืม อา
ไอ้แกนี่ดีนะดวงดีจิตนิ่งนะมองเห็น
อืม
ก็เห็นยากนะ
อืม
ท่านบอกมองไม่เห็นนะท่านบอกไปเล่นกัน เรียกเพื่อนเพื่อนเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นละ
อืม
โตแล้ว
อ้าว
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็น
ไม่
บอก
ไม่เห็น
เห็นแล้วพอลูกเริ่มโตก็ไม่เห็นแล้วอืม
ไม่เห็นเลย ใช่ มันบอกตอนนั้นฝนตกเลยนะเป็นทางแฉะขับรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
มันบอกมันก็วิ่งตามมันวิ่งตามมันวิ่งเล่นเลย
อืม อืม
อืม
วิ่งตาม
ครับ
มันเห็นมันบอกเห็นแต่เท้ามันก็
ครับ
วิ่ง บางตัวเก่งมากนะมันบอก อยู่นานแล้ว
อืม
ยิ่งถ้าว่าพวกมันปอบแล้วมันปอบพวกกระสือ
ครับ
ถ้าดวงไฟใหญ่ๆนะนั่นแหละมันยิ่งกระคมเยอะ มันบอกมันจะเก่งกล้ามากเลย
อืมยิ่งดวงยิ่งใหญ่
อืมเห็น
ใช่
ยิ่งมี
กระสือน่ะ
เห็นตรงนู้นก็ในนี้ก็เห็นนะเมื่อก่อนท่านไม่อยู่นะศาลาแบบเนี้ยตรงนู้นนะ
เหรอ อืม
มันอยู่กุฏิเก่านะ
ครับ
ที่วางอยู่ไหมจะมานอนอยู่นี่แหละมันจะมานอนเฝ้าวัด
อา ตอนแรก
ใช่ อยู่กับไอ้ตัวเล็กเนี่ย
ๆอืม
<coughs> เห็นก็เลยปลุกดู
ครับ
เปาดูอะไร
หือ
มันก็นั่งดูเหมือนกันมันไม่กลัวนะ
ครับ
นั่งก็ลอยไปลอยมาอยู่
อืม
เออไม่กลัวด้วย
ในป่านู่นมันป่ามันจะออกไปไกลนิดนึงอ่ะเป็นเขาเรียกป่าเกียบมัน
อืม หลวงพ่อเป็นคนให้ผูกหรือว่า หลวงพ่อเป็นคนให้ผูกบอกไหมว่าทำไมต้องไปผูกในต้นไม้
ไม่ท่านก็บอก นี่มันนุ่มเหมือนกันท่านก็บอก เอาต้นเอานี่ไปผูกแถวต้นไม้แถวนั้นนะ
ไปผูกเฉยๆอ๋อ
มัดไว้นะ ท่านก็บอกแค่นี้ นี่ตอนที่นัดบวชไงพอศึกมา
อืม
ค่ะ
ครับ
จีวรก็ไม่เอาไป
ครับ
ท่านก็ให้มามัดด้วย
ก็อยู่ดีก็ให้พี่ไปผูกงี้เหรอครับ
ใช่เหมือนไม่มาเปี้ยงก็ทีแรกเอ้ามาผูกไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ว่าใครผูกนะ
อืม
พอสักพักเห็น ไอ้เอามีคนเอาชุดมาสมมติลูกศิษย์แกเนี่ย
ครับ
ที่ว่าจะ เหมือน ถูกหวยถูกอะไรเนี่ยเขาก็
อื้อฮือ
เอามา
โชคลาภล้วนๆเลย
ใช่แม่มาปังมาปังนี่ก็ปังแต่มาปังก็มาจากเขาใหญ่แหละ
อืม อืม
เมื่อก่อน มันเจอบนเขาใหญ่เนาะปีศาจ มันคุม
ผีเขาผีป่าอะไรงี้
ควบคุมอยู่ในตรงนั้น
อืมครับ
พอท่านปราบก็ โผล่มา
ครับ
แม่พราหมณ์ถามหลวงพ่อแม่ตะเคียนโผล่มา
อืม
นี่แหละมันขึ้นไม่ได้เพราะไอ้ปีศาจมันอยู่พอปีศาจไปมันขึ้นมาจากใต้น้ำ
กด กดอยู่ ครับ
ตะเคียนต้นตะเคียนอยู่ใต้น้ำอยู่
อาครับ
เลยก็เลยขอมาอยู่
อยู่ที่นี่
ขอมาอยู่วัดเลย
โอ้โฮ
หลวงพ่อก็เอามาอยู่นี่ต้นมะขามเนี่ย
อ๋อเคยได้ยินเรื่องนี้อยู่
อยู่กับเจ้าแม่มะปรางก็แล้วกัน
อืมแม่มะปรางคือต้นตะเคียน
ใช่ <coughs> ท่านไปถึง ถาม เฮ้ยมีใครมาต้อนรับกูบ้างไหมวะ ไปถึงตีนเขารถมันเข้าไม่ได้นะเมื่อก่อนรถบูมไปรถเก๋งไปจอดเขาจะมีรถใหญ่ปิกอัพ
ครับ ครับ
โฟร์วีล
ครับ
มารับเข้าไปโอ้โหกันดารลงไปทางยากเป็นหินลอยน้ำไหลไม่เลย
อืมครับ
เข้าไปลึกเลย ไป ก็ถามว่ามีใครมารับกูบ้าง ไม่มีใครมารับเลยเจ้าค่ะ อ๋อแล้วเจ้าพ่อเขาใหญ่ไม่มารับกู
อืม
มาส่งแค่ทางเข้าไม่ได้ตรงนี้มีเจ้าถิ่นเขาอยู่
มีเจ้าถิ่นอีก
ใช่
โอ้โฮ
ที่ตรงนี้เขาเหมือนเขาแบ่งเขตกันเลย
อืมพื้นที่
ก็เลย ไล่มันไปบอกเจ้าพ่อเขาใหญ่พอออกมาเจ้าพ่อเขาใหญ่ออกมารับแล้ว
ครับ
ก็เลยบอกว่าบอกเจ้าพ่อเขาใหญ่ดิถ้าทำให้ที่ตรงนี้เขาขายได้เดี๋ยวกูให้คุมเขาทั้งโคราชเลย
<laughs> ต่อรอง
ถามมัน ได้เอาไหมวะ
<laughs>
เอา
นี่คือเรานี่คือท่านพูดในรถ
ใช่
อ๋อกำลังเดินทางไปคือพูดในรถด้วย
พูดในรถตอนที่ว่าออกอยู่บนในเขานั่นแหละ
อ๋อพูดไปด้วย
เจ้าพ่อเขาใหญ่ก็ถึงก็ลอยตามมาส่งอะ
อ๋อ
เอาพระเจ้าค่ะ
อ๋อเอา
เอาพระเจ้าค่ะถึงขายได้นี่เขาคุมทั่วเลยตอนนี้
<chuckles> ก็คือขายได้จริงๆด้วย
ขายได้แล้ว
โอ้โฮ
ก็ที่สุพรรณขายก็ถวาย400,000นะ
อืม
พอเขาไปเขาถามหลวงพ่อถ้า ทำให้ที่ขายได้ได้ไหมมันเป็นอะไรนะไปดูได้ไหมไกลไหมไม่ไกลครับโลเดียว ได้อ่ะ
อืม
พอท่านไปจอดปุ๊บพอ แม่ขาวก็
ครับ
โอ้โหปีศาจยืนดำ
อุ๊ย <chuckles>
ตัวดำปีเลยเจ้าค่ะ พอท่านลงไปปุ๊บไหนมันอยู่ไหนนู่นมันหลบไปอยู่ท้ายไร่แล้วบอกเรียกมันมามันมาทำเก่ง
<laughs> อืม
เลยท่านก็เลยไม้เท้ากระแทกพื้นออกไปเลย
กระเด็นไปเลย
ใช่เขาก็พอประมาณสักเดือนก็
ขายได้
ขายได้เลย
โอ้โฮ
ทำบุญจริงด้วยนะ400,000
400,000ด้วย
ใช่นั้นไปท่าน <coughs> แกบอกแกเอาปัจจัยใส่ย่ามนี่โอ้โห400,000
<laughs> จ่ายเงินสดเลยเหรอโอ้โฮ โหดมากเลยอะเรื่องประทับใจหลวงพ่อเยอะอยู่นะ
เยอะมีเยอะมากเขาไปบ่อยไง
เนี่ยฝากพี่อุเทนไว้ด้วย ขับรถหลวงพ่อถ้าใครนิมนต์หลวงพ่อไปก็เจอพี่ขับแน่นอน
ครับ ครับแน่นอน
<laughs>
หลวงพ่อท่านก็เล่าว่ามันเป็นมิติที่เหมือนแบบว่าท่านเหมือนฝันนะแล้วไปคุยกับหลวงพ่อคูณเนาะหลวงพ่อคูณบอกว่าอยากให้มาอยู่โคราชอยากให้มาช่วยในโคราช คราวนี้เราน่ะเราก็ไม่รู้เนาะประวัติตรงนี้แต่หลวงพ่อน่ะเล่าว่าไปเจอหลวงพ่อคูณอยากให้มาอยู่แถวนี้
อืม อ่า อ่า
ท่านก็ไปหาวัดหาที่แถวแถวหลวงวัดหลวงพ่อคูณนะ
อ่า
ท่านก็เลยไม่อยากได้เหมือนแบบว่าว่านายหน้าพูดไม่เพราะท่านก็เลยหานายหน้าที่จะมาอยู่แถวนี้ที่แถวนี้นะมันเป็นไร่นาหลวงพ่อคูณสมัยก่อนก่อนที่หลวงพ่อคูณจะย้ายไปอยู่
วัดบ้านไร่
เนี่ยที่วัดปัจจุบัน
Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake